มตรนะครับ ลงมาตรวจเยี่ยมนะครับเพื่อให้กำลังใจในการทำงาน นะครับพร้อมกับนำ อาหารนะครับมาแจกนะครับ ให้พวกเราได้รับประทานนะครับให้พวกเราได้รับประทานนะครับ ครับในการทำงานนะครับ ผู้บังคับบัญชานะครับมีความห่วงใย รุนแรงมากขึ้นนะครับของประชาชน นี่ก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนไว้ว่าการทำงานขอให้มีความตั้งใจ แต่อย่างไรก็ตามในการตรวจรถ คุณระวังในเรื่องของความปลอดภัยด้วย อาหารมาแจกพวกเรานะครับได้รับประทานนะครับหลังจากที่เข้าเวรทำงานนะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยหิวข้าวท่านก็ทานได้เลยนะครับวันนี้ก็เป็นข้าวขาหมูนะครับฮ่องเต้นะครับจัดมา50กล่องนะครับ50กล่องนะครับมาสนับสนุนนะครับ ครับก็ผมเองก็มีเรื่องที่จะ แจ้งพวกเราเพียงเท่านี้และก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับท่านรองผู้การท่านผู้
วางเต่าไปสองลายครับ
ฝั่งนี้
ลายล้อรถ
ต้องชาร์จแบต ชาร์จแบตใช่ไหม
ครับ นั่งสาม
คนละ 7,500 เหรอ
ครับคนละ7,500 2กระทงครับ
พงอยู่นี่กี่ปีแล้ว
ผมเพิ่งมาตอน
อ๋อเพิ่งมาเหรอ
มาได้ยังไม่ครบปีครับ
แล้วพงสวัสดิ์เป็นไง มาวาระที่แล้วครับ เหรอเมื่อก่อนอยู่ไหน
อยู่อปปจกครับ
ไอ้ทันพี่เลยเนี่ย
ครับ
ทัน
ภูธรอำเภอเมืองนครปฐม หัวหน้าที่ ผู้ควบคุมจุด สกัดกั้นคนต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายณจุด ท่ากระโทนสภ.เมืองนครปฐม
หน่วยต่างๆนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่มาร่วมบูรณาการในการทำงาน ตั้งด่านตรวจนะครับโควิดนะครับ ได้แก่ทางฝ่ายทหารนะครับ ฝ่ายทหารฝ่ายปกครองอสมนะครับ มาเลี้ยงพวกเรานะครับมาเลี้ยงพวกเราอันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีความห่วงใยจากท่านผู้การตำรวจแห่งชาตินะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านห่วงอยากจะฝากก็คือในเรื่องของ สุขภาพของพวกเราเองนะครับ ขอให้วันนี้คนนอนรอโรงพยาบาลตำรวจที่ไม่มีเตียง300กว่าคนเข้าคิวรอ ระดับนายพล ที่ติดเชื้อ3คน ยังเข้าไปรักษาตัวไม่ได้เตียงไม่มี เพราะไม่รู้จะไปเบียดยังไงเพราะทุกคนก็รักชีวิตหมดนะครับ
เอา องหน้าไป ยกอก มือลง